สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยคลิปนี้นะคะทั้งช่องเฮาจะพามาตาม สูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะ สูตรคำนวณ ของเซียนประโคนชัยในงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะเป็นสรุปโค้งสุดท้ายของเซียนนะคะคุณผู้ชม เป็นธรรมเนียมของเซียนนะคะปกติแล้วหลังจากเลขออกปุ๊บเซียนจะปล่อยให้ปรับในรอบแรกเป็นสูตรคำนวณมาก่อนเนาะค่ะเพิ่นจะจัดให้น้อยๆเน้นๆนะคะ และเพิ่นก็จะมีมาฟันธงให้ อีกในโค้งสุดท้ายก่อนหวยออกมือหนึ่งหรือว่าสองมือนะคะคุณผู้ชมมื้อนี้ก็ได้เลิกงามยามดีนะคะหลังจากงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะคุณผู้ชมโค้งสุดท้ายของเซียนก็จะให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ ในงวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมเซียนประโคนชัยเฮาจัดให้นะคะเพิ่นจัดให้คัดให้ น้อยๆเน้นๆเนาะค่ะ เฉียดไปแต้มเดียวเนาะค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมเป็นที่น่าเสียดายคักอีหลีนะคะเพิ่นจัดให้ฟันให้เนาะค่ะคือเก้าศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขก็ไปออกเก้าหนึ่งนะคะเฉียดไปแต้มเดียวเนาะค่ะสำหรับโค้งสุดท้ายของเซียนเฮานะคะ งวดนี้นะคะ จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใดนะคะก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอเด้อค่ะเด้อแล้วก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่เด้อค่ะ ในโค้งสุดท้ายนี้นะคะเซียนเพิ่นกับฟันให้จัดให้เพิ่มขึ้นมาชุดเดียวหางเดียวเน้นๆนะคะ จะได้เป็นตัวใดแบบใดก็เชิญไปรับชมรับฟังจากปากของเซียนให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ มื้อนี้มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายฝากแฟนช่องเฮาคือเก่านะคะ ปกติแล้วเป็นธรรมเนียมของเซียนประโคนชัยนะคะเลขออกปุ๊บเซียนจะปล่อยปั๊บในรอบแรกนะคะอาจารย์แล้วก็จะมีมาฟันธงให้อีกในโค้งสุดท้ายแบบนี้นะคะอาจารย์เป็นอย่างไรเนาะค่ะเนาะในโค้งสุดท้ายนี้ได้ตัวเก่าหรือตัวใหม่นะคะอาจารย์
ครับ ครับมันก็ความฝันมันก็จื่อบ่ได้จำบ่ได้ดอกครับก็เอาในเลขคำนวณคือเก่าแหละ
ค่ะ เลขคำนวณรอบแรกค่ะ
ครับสำหรับเลขคำนวณกับรอบแรกก็ยังคือเก่ายังเป็นตัววิ่งตัวเก่าตัวเน้นก็คือตัวเน้นคือเก่า
ค่ะ อ๋อในรอบแรกอาจารย์ก็ยังมักอยู่คือเก่าเนาะค่ะอาจารย์
ครับ คือเก่าครับ
ค่ะ นี่โค้งสุดท้ายนี่ได้ตัวเก่าหรือตัวใหม่เนาะค่ะอาจารย์มีตัวเพิ่มบ่คะอาจารย์
อ่าสำหรับโค้งสุดท้ายก็มีครับมีมีตัวเพิ่มอยู่หางเดียวหางเดียว
ค่ะ
ครับก็เริ่มเลยเนาะ
ค่ะ
ครับสำหรับโค้งสุดท้ายครับ
ได้ตัวใดนะคะ
เริ่มโค้งสุดท้ายผมย้ำ ห้าเจ็ด ตัวเก่าอีกรอบ
อ๋อ โค้งสุดท้ายอาจารย์มาย้ำตัวเก่าเนาะค่ะคือห้าเจ็ดบ่คะอาจารย์
แมนครับแมนแล้วก็มี ออกมาอีกหนึ่งจุดคือ หนึ่งสามครับ
อ๋อแล้วก็หนึ่งสามนะคะ
ครับสองชุดสองหางตัวนี้แหละครับสำหรับโค้งสุดท้าย
อืม ค่ะ ในโค้งสุดท้ายอาจารย์ก็ติดเลขหนึ่งมากคือเก่าเนาะค่ะอาจารย์เป็นเลขเด่นที่อาจารย์เด่นให้ในรอบแรกเนาะค่ะอาจารย์
แมนครับแมน
ค่ะ เพราะว่าเลขเซียนประโคนชัยเฮากะเพิ่นจะจัดให้น้อยๆเน้นๆแบบนี้ทุกรอบเนาะค่ะอาจารย์ระหว่างโค้งสุดท้ายกับรอบแรกมักตัวใดหลายกว่ากันค่ะอาจารย์
อ่าโค้งสุดท้ายก็ครับรอบแรกมักทอกันครับมักทอกันเลย
ค่ะ ในโค้งสุดท้ายนี่เน้น
ครับสำหรับอ่า
ค่ะ
สำหรับตัวเน้นนะมักทอกัน
อ๋อ โค้งสุดท้ายนี่เน้นซ้ำกันบ่ค่ะ
สามหนึ่งไอ้ไอ้หนึ่งสามนี่ก็มักครับเน้นทั้งสองตัวนี้
ค่ะ อ๋อในโค้งสุดท้ายนี่อาจารย์เฮา เน้นทั้งสองชุดเลยเนาะค่ะอาจารย์เพราะว่าซ้ำว่าเพิ่มมาตัวเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
แมนครับตามเพิ่มแต่หนึ่งสามเท่านั้น
ค่ะเพราะว่ารอบแรกอาจารย์ก็จัดให้มาตั้งแต่ต่องวดแล้วเนาะค่ะสำหรับเลขห้าเจ็ดนะคะหนึ่งสามตัวนี้ก็
ครับ
อาจารย์ก็มัก มาฟันธงให้ในรอบสุดท้ายนี่ก็ มาจังๆแน่แม่เนาะอาจารย์เนาะสำหรับงวดนี้ก็ได้เพราะว่า
ครับครับ สาธุเลยก็ขอให้มาจังๆทั้งล่างทั้งบนเด้องวดนี้ก็ได้
ค่ะก็จะรู้แล้วเนาะค่ะอาจารย์ในมืออื่นแล้วนะคะสำหรับงวดนี้เป็นงวดวันที่สิบหกก็ขอให้เลขเซียนเฮาเข้ารัวๆแตกรัวๆอีกคือเก่าเนาะค่ะอาจารย์ ท้ายสุดสุดท้ายก็
ครับผม
ขอขอค่ะขอให้เลขของอาจารย์เฮาเข้าปังๆค่ะอาจารย์ขอขอบพระคุณอาจารย์หลายๆค่ะที่แบ่งปันแนวทางดีๆค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชม ก็คงจะได้ยิน เสียงสัมภาษณ์ของเซียนประโคนชัยแล้วเนาะค่ะ ในรอบแรกนะคะท่านผู้ชม ที่เซียนมาฟันธงให้เนาะค่ะ เพิ่นฟันให้ ตั้งแต่ต่องวดมาแล้วเนาะค่ะเป็นธรรมเนียมของเพิ่นเพิ่นจะปล่อยสูตรคำนวณออกมาให้น้อยๆเน้นๆแบบนี้ทุกรอบเนาะค่ะรอบนี้ เซียนปล่อยให้ตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะ เลขเด่นเพิ่นเด่นไปที่หนึ่งกับเจ็ดเนาะค่ะเพิ่นให้มาสามตัวเนาะค่ะ มีหนึ่งมีสี่มีเจ็ดเนาะค่ะเน้นหนึ่งกับเจ็ดนะคะท่านผู้ชมและเซียนก็จับคู่ให้สามชุดสามหางคือหนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งสี่นะคะเซียนฟันให้ชุดเดียวหางเดียวเน้นๆนะคะคือหนึ่งเจ็ด นี่คือในรอบแรกนะคะแล้วก็เลขสามตัวเซียนจัดให้ชุดเดียวหางเดียวคือสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็ในโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเซียนก็มาฟันให้นะคะท่านผู้ชม เพิ่มมาชุดเดียวหางเดียวเน้นๆนะคะ คือหนึ่งสามนะคะสำหรับเลขห้าเจ็ดตัวนี้ เซียนมาเน้นย้ำให้นะคะเพราะว่าเป็นสูตรรอบแรกที่เพิ่นได้จัดให้มาแล้วเนาะค่ะสำหรับเลขห้าเจ็ดตัวนี่เนาะค่ะคุณผู้ชม ผู้ใดซื้อเลขก็อย่าลืมไปแล้วก็กลับแน่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเซียนเพิ่นก็จัดให้ น้อยๆเน้นๆเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้ให้หลายชุดหลายหางเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคนที่มักที่ชอบ ตัวเลขกับเซียนประโคนชัยเฮาก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อเพื่อเพื่อเป็นแนวทางดีๆในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เนาะค่ะทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขทุกตัวมีเข้าได้หลุดได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ สุดท้ายทั้งจังก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮา ที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะค่ะก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมาเฮงๆปังๆ กันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ